ขึ้นภูหาหน่อไม้โจดมาต้มกินกับแจ่วครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง โต้งเองครับ มื้อนี้ก่อนขึ้นภูผมก็ขอพรย่าคือเก่าครับ ให้ย่าปกปักรักษา แต่มื้อนี้เป็นมื้อเลขออก ผมก็เลยขอโชคขอลาภนำย่าครับ มื้อนี้ผมก็เสี่ยมซีได้เลขสี่เก้าเนาะครับ ที่จริงย่าเพิ่นให้ผมอ้อมๆเนาะครับ เลขเก้ากับเลขหกมันก็คือกันแม่นบ่ครับ ผมก็ซื้อบ่เป็นครับ ผมก็ใส่แต่สี่เก้าเข่งๆเลยครับ บักอย่างหนักเลยครับ ออกสี่หกครับ ผมว่าเสียดายอย่างแรงครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเป็นจั่งใดน้อครับ หมานบ่ครับมื้อนี้ ก็ดีใจนำผู้เพิ่นถูกเด้อครับมื้อนี้ ผู้ใดถูกก็ยินดีนำครับ ผู้บ่ถูกคือผมก็กินหน่อไม้นี่แหละครับ ต้มหน่อไม้โจดกินกับแจ่วก็แซ่บคือเก่าครับ มาครับ มาเก็บหน่อไม้โจดนำกันครับ มื้อนี้บรรยากาศก็ฝนตกรินตอนเช้าเนาะครับ มื้อนี้ผมตั้งใจขึ้นมาเอาแต่หน่อไม้โจดเด้อครับ กลับมาขอเลขย่าครับ ผมก็บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ ผมก็รอเลขออกก่อนครับ ผมจั่งลงคลิปครับ เพราะว่าย่าเพิ่นบ่ค่อยมักครับ ถ้าเวลาผมลงคลิปก่อนยามใด เลขที่ย่าให้จะบ่ออกเลยครับ พี่น้องคนใดมักซื้อเลขซื้อหวยก็มาขอเองเด้อครับ ย่าเพิ่นมักคนที่มาขอเองครับ เพิ่นจั่งให้ครับ ถ้าผมเอาไปโพสต์เอาไปหยังนี่บ่เคยถูกจักเทื่อครับ ผมบอกเลย ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่เข้ามารับชมคลิปผมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ